อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จะแนะนำให้น้องๆนะคะวัยตั้งแต่หนึ่งขวบนะคะจนถึงเจ็ดขวบเลยนะคะคือการระบายสีค่ะข้อดีของการระบายสีนี่มีมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะเพิ่มความคิดสร้างสรรค์รวมทั้งนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะทำให้น้องผ่อนคลายแล้วก็สนุกสนานด้วยค่ะวันนี้นะคะเรามีตัวอย่างสีกูดไทม์มาให้ดูนะคะตัวนี้เป็นสีเทียนค่ะที่ไม่มีสารพิษนะคะ non-toxic ค่ะเหมาะมากเลยสำหรับเด็กนะคะเพราะว่าของเขาเป็นสีเทียนแบบเนื้อนุ่มค่ะเด็กๆก็สามารถนะคะระบายสีได้ง่ายค่ะเปิดออกมานะคะเป็นสีเทียนที่หมุนง่ายๆแล้วระบายดีๆนะคะไม่มีกลิ่นรวมทั้งล้างง่ายด้วยค่ะถ้าเกิดเลอะบนโต๊ะหรือว่าฝาบ้านนะคะสามารถใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะของเขาค่ะระบายสีสวยนะคะระบายง่ายแบบนี้ค่ะสีออกง่ายมากๆนะคะเด็กๆก็จะได้เพลิดเพลินไปกับการระบายสีนะคะคุณแม่วันนี้นะคะมีให้หลายรูปหลายแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น สิบสองนะคะยี่สิบสี่ สามสิบหกหรือว่าตัวท็อปสี่สิบแปดสีของเรานะคะตัวนี้ค่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขานะคะก็คือไม่หักง่ายนะคะแล้วสามารถหมุนออกนะคะหมุนเข้าเหมือนลิปสติกของคุณแม่ได้เลยนะคะพอเลอะน้องนะคะสามารถนำไปล้างน้ำไม่มีกลิ่นเลยค่ะจะบอกว่าตัวนี้เนื้อดีมากๆเลยนะคะแล้วระบายง่ายสุดๆไปเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าตรงนี้ได้ค่ะสีเทียนนะคะจะบอกว่าเราเลือกมาแล้วค่ะสำหรับยี่ห้อกูดไทม์ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าเป็นสีเทียนตัวท็อปสุดจึ้งมากๆเลยค่ะสำหรับน้องนะคะตั้งแต่หนึ่งปีนะคะจนถึงเจ็ดปีใช้ได้เลยนะคะ